สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็จะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ถามเข้ามานะครับ การประชุมของ สี่กลุ่มกองทัพกะเหรี่ยงเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ ประชุมกันเสร็จสิ้นวันนี้แล้วนะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยงทางสี่กลุ่มนะครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ เกี่ยวกับกองทัพกะเหรี่ยงสังหาร ยี่สิบห้า คนงานก่อสร้างสะพานตรงข้ามจังหวัดตากนะครับ ครับ ก็เรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับพี่น้องครับ เกี่ยวกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ถามเข้ามาเยอะนะครับ บอกว่า ถามว่าทางกองทัพกะเหรี่ยงที่ประชุมกันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็มีความตอบ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ การประชุมได้เริ่มขึ้นนะครับ ในพื้นที่กองบัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับ เมื่อวานวันที่ สิบห้า และวันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็ การประชุมก็ จบลงแล้วนะครับ เสร็จสิ้นวันนี้นะครับ ก็การประชุมได้เริ่มขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้องวันนี้ก็ปิดประชุมไปเรียบร้อยนะครับ วันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ การประชุมได้จัดขึ้นที่กองบัญชาการทหารสูงสุดของ พื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับ การประชุมครั้งนี้นะครับ ก็ทางฝั่งของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ นะครับ ก็มี พลเอกเจ้าหนีนะครับ และ ทางกองทัพ อ่า พี จี เอฟ นะครับ ก็มีหม่องซิตุนะครับ ก็มาเข้าร่วมเลยนะครับ ทางฝั่งของ ดี เค บี เอ นะครับ ก็มี ผู้นำทางฝั่งของ ดี เค บี เอ เข้ามาร่วมเลยนะครับ และทางฝั่ง เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ พี ซี นะครับ ก็ทางผู้นำ ของ เค เอ็น แอล เอ และ พี ซี นะครับ ก็มาเข้าร่วมเลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็ มีอยู่สี่กลุ่มนะครับ กองกำลังกะเหรี่ยงของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงมา ประชุมหารือกันเมื่อวานกับวันนี้นะครับ และ ผู้นำสูงสุดของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับ ท่านพลเอกมูตูเซโพนะครับ ก็ เข้ามาร่วมในงานประชุมครั้งนี้เลยนะครับ การประชุม ครั้งนี้นะครับ ก็ได้ ทาง กองทัพกะเหรี่ยงทางสี่กลุ่มนะครับ ก็ได้ประชุมหารือร่วมกันนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง ที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะครับ และพูดถึงเรื่องปัญหา ที่ผ่านมานะครับ ที่ทาง กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนของหม่องซิโตนะครับ เคยปะทะสู้รบกันมานะครับ นี่ก็ได้หยิบเอาเรื่องนี้นะครับ มาเข้าที่ประชุมครั้งนี้เลยนะครับ จากการประชุมครั้งนี้นะครับ ก็ได้ ข้อตกลงกันว่าต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ถ้า มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะครับ หรือว่ามีปัญหากันอีกนะครับ ให้ หาทางออกเลยการเจรจานะครับ ก็ไม่อยาก ให้มีการสู้รบกัน ระหว่างกองทัพ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยกันอีกนะครับ นี่ก็เป็น ข้อที่ประชุมกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ ต่อจากนี้ไปนะครับ กองทัพกะเหรี่ยงจะไม่สู้รบกันอีกต่อไปนะครับ ก็ ที่ประชุมนะครับก็เห็นชอบนะครับ ร่วมกันนะครับ ทางฝั่ง เค เอ็น ยู และ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนของหม่องซิตู่ พี จี เอฟ นะครับ ว่าต่อจากนี้ไปก็จะไม่สู้รบกันอีกนะครับ อย่างที่ผ่านมานะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ทางกองทัพ กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองทัพกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี จี เอฟ นะครับ เคยสู้รบกันในพื้นที่ กองพลที่ห้าเมืองผาปุ่นนะครับ ก็วันนี้ก็เลยประชุมหารือกันเรียบร้อยนะครับ ก็ไล่ข้อ ไล่ข้อสรุปนะครับ และ ไล่ พูดคุยนะครับ ก็เกี่ยวกับ วันข้างหน้านะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยงทั้งสี่กลุ่มนะครับ ก็ จะทำงานร่วมกันนะครับ และ แบบพี่แบบน้องนะครับ ก็เป็นคนชาติเดียวกันจะไม่สู้รบกันอีกนะครับ ก็ ผมคิดว่าเป็นข่าวดีมากนะครับสำหรับกองทัพ กะเหรี่ยงทางสี่กลุ่มนะครับ ที่มาประชุมหารือร่วมกันครั้งนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ตั้งแต่กบฏมินออนไลน์นะครับ เข้ามายึดอำนาจนะครับ ทาง กองทัพกะเหรี่ยงทางสี่กลุ่มนะครับ ก็ได้ มาประชุมนะครับ หาทางออกร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ สำหรับกองทัพกะเหรี่ยงทางสี่กลุ่มนะครับ ก็มาประชุมร่วมกัน ถึงสองวันนะครับ เมื่อวานและวันนี้นะครับ วันนี้ก็เลย ปิดฉากลงแล้วนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ถ้ามีปัญหากันอีกนะครับ ก็ให้หาทางออกร่วมกันด้วยวิธีพูดคุยเจรจานะครับ ก็จะไม่ใช้ ปลายกระบอกปืนแก้ปัญหาอีกต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับสำหรับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงและ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนของหม่องซิตู่นะครับก็ที่ เคยมีปัญหากันที่ผ่านมานะครับก็ต่อจากนี้ไปก็ผมคิดว่า น่าจะไม่มีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะสำหรับพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับที่สามารถ ร่วมกันได้นะครับและที่รักสามัคคีกันนะครับก็สามัคคีก็คือพลังนะครับพี่น้องครับก็ จะเป็นกำลังให้ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์พี่น้องของเรานะครับสู้ต่อไปด้วยกันนะครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับ ก็มีรายงานข่าวในท้องถิ่นนะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยงนะครับก็สังหารคนงานก่อสร้างสะพานตรงข้ามจังหวัดตากนะครับก็ อยู่ตรงข้ามจังหวัดตากของไทยนะครับใน รัฐของ พม่านะครับพี่น้องครับรัฐของพม่าหรือว่ารัฐของกะเหรี่ยงนะครับก็อยู่ชายแดนครับ วันนี้นะครับวันที่สิบหกมิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับทาง เค เอ็น ดี โอ นะครับ ก็ ออกมายอมรับว่านะครับก็ได้สังหารคนงานก่อสร้างสะพานในพื้นที่ ว่าน วาเลนะครับก็ในอยู่ในรัฐของเมียวดีนะครับ หลังถูกลักพาตัวไปไล่สองสัปดาห์นะครับทิ้งศพให้เน่ากองอยู่กลางป่า พบหกรายตายเลยถูกมัด มือไขว้หลังนะครับและ ทางด้านของกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ นะครับ ก็ แจ้งนะครับเหตุสังหารเพราะ คนงานเหล่านี้เป็นทหารพม่าที่ปลอมตัวมานั่นเองครับ เมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสื่อทางการพม่า รายงานว่านะครับได้เกิดเหตุสังหารหมู่คนงานก่อสร้างสะพาน แห่งหนึ่งนะครับก็อยู่ ที่ในรัฐเมียวดีนะครับตรงข้ามจังหวัด ตากนะครับก็ประเทศไทยนะครับก็ได้ถูกทางกองทัพกะเหรี่ยง สังหารไปนะครับก็นี่ก็ข่าวนี้เผยแพร่เมื่อวันที่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็วันนี้วันที่สิบหกมิถุนายนทาง กองทัพกะเหรี่ยงก็ออกมายอมรับนะครับว่าเป็นคนที่ทำจริงนะครับ การสังหารหมู่ครั้งนี้นะครับเป็นฝีมือของทหารจากองค์กร ป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ดี โอ นะครับซึ่งเป็นกองทัพกะเหรี่ยงอีก กองทัพหนึ่งนะครับอยู่ภายใต้การนำของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ทำงานเคียงคู่กับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ซึ่งกำลังเปิด ศึกสู้รบกับกองทัพพม่า ในบริเวณจังหวัดผาปุ่นตรงข้ามอำเภอแม่สะเลงจังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ณขณะนี้นะครับ มูลเหตุการณ์สังหารหมู่เริ่มเริ่มจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ทหาร เค เอ็น ดี โอ ภายใต้การนำของ ร้อยเอก ซอวานะครับก็ได้นำกำลังประมาณ สามสิบ นายนะครับ บุกไปอย่างแคมป์คนงานก่อสร้างสะพาน ที่อยู่ ในรัฐเมียวดีครับพี่น้องครับและ ไปลักพาโตนะครับคนงานก่อสร้างและครอบครัวจำนวนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนนะครับไป ประกอบด้วยผู้หญิง สามสิบ ผู้ชายนะครับ สามสิบเอ็ด คนผู้หญิง หก คนและเด็กอีก สิบ คน ไปกักขังไว้นะครับในพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางหน่วยรักษาความ มั่นคง ไล่พยายาม เข้าช่วยเหลือตัวประกันและ สามารถช่วยเหลือออกมาไล่ประมาณ ยี่สิบสอง คนนะครับเป็นเด็ก สิบ คนและ ผู้หญิง หก คนครับคนงานชายอีก หก คนนะตัวประกันที่ถูกช่วยออกมา ไล่มี หก คน ได้รับบาดเจ็บ และ ได้รับการรักษาพยาบาลโดยหน่วย เสนารักษ์นะครับ ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนไล่พบศพคนงานก่อสร้างเจ็ดรายถูกทิ้งไว้ ในป่าห่างจากไซต์ ก่อสร้างไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับร่างร่างที่หนึ่งนะครับเป็น รายถูกเผานะครับส่วนอีกหกรายเสียชีวิตในสภาพถูกมัดมือไขว้หลัง ถัดมาหนึ่งวันก็พบร่างของคนงานก่อสร้างอีก สิบแปด รายถูกทิ้งไว้กลางป่าอีกจุดหนึ่งเช่นกันครับ ภายหลังข่าวสังหารหมู่ครั้งนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกมา เมื่อ วันที่ สิบหก ขออภัยนะครับวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ และทางฝั่งของกองทัพ กะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ดี โอ นะครับก็ ทางผู้ใหญ่นะครับก็ออกมาชี้แจง ว่านะครับก็ยอมรับว่าได้สังหารคนงานก่อสร้าง ยี่สิบห้า คนจริงนะครับเนื่องจากสะพานแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่หวงห้ามและคนงานก่อสร้าง ยี่สิบห้า คนเป็นทหารพม่าที่ปลอมตัวมาดังนั้น จึงต้องถูกลงโทษตามขั้นตอนของ เค เอ็น ดี โอ นั่นเองครับ ทาง ผู้ใหญ่ของกองทัพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ดี โอ นะครับก็ไล่ออกมาตรวจพบเครื่อง แบบทหารพม่าและป้ายชื่อเครื่องหมายสัญยศ ภายในแคมป์ของคนงานก่อสร้างที่พักอาศัยนะครับส่วนตัวประกันเป็นเด็กและผู้หญิง จำเป็นต้องควบคุมตัวมาเลยเพื่อความปลอดภัยและ ทางกองทัพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ดี โอ นะครับก็เลยปล่อยตัวเด็กและผู้หญิงเหล่านั้นกลับไป แล้วในภายหลังนะครับก็มีรายงานข่าวว่าคณะกรรมการ กลางของสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับรับเรื่อง ราวปฏิบัติการของ เค เอ็น ดี โอ ครั้งนี้ทั้งหมดแล้วนะครับก็ กองทัพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ดี โอ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องแต่ทำงาน ร่วมกับ กองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็ อยู่ภายใต้กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นั่นเองครับก็ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็เป็น ผู้นำนั่นเองครับกองทัพ กะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ นะครับก็อยู่ภายใต้การนำของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นั่นเองครับพี่น้องครับ ครับก็ตามนั้นนะครับก็ที่ผู้ที่ถูก ฆ่าตายไป ยี่สิบห้า คนนะครับก็ทาง โฆษกนะครับกองทัพ กะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ นะครับก็เลยบอกว่า ยี่สิบห้า คนที่ถูกฆ่าตายไปเป็นทหารพม่า ที่ปลอมตัวมานะครับพี่น้องครับและไป ทางกองทัพกะเหรี่ยงนะครับก็ไปตรวจค้นในแคมป์ของคนงานก่อสร้างนะครับก็ไปเจอ อ่าป้ายชื่อและ อ่าอะไรเครื่องหมายอะไรต่างๆนะครับที่เชื่อถือเลยว่าเป็นทหารพม่านะครับที่ปลอมตัวมาจริงๆนะครับก็เลย จัดการซะเลยนะครับก็ จัดการไปยี่สิบห้าคนนะครับพี่น้องครับ ส่วนเด็กและผู้หญิงนะครับก็ที่จับมาเลยก็ ปล่อยตัวกลับไปแล้วในภายหลังนะครับก็ไม่ได้ทำอันตรายเด็กและผู้หญิงแต่อย่างไรนะครับที่ คนที่ถูกฆ่าตายไปยี่สิบห้าคนนะครับก็เป็นทหารพม่าที่ปลอมตัวมา ทำงานก่อสร้างนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับเหตุผลที่สองก็คือ สะพานแห่งนี้นะครับก็อยู่ในพื้นที่หวงห้ามนะครับซึ่งทาง กองทัพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ดี โอ ก็ไม่อยากให้สร้างในพื้นที่นี้นะครับก็นี่ก็ เหตุผลข้อที่สองนะครับก็ถือว่า ทางกองทัพกะเหรี่ยงก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ก็ที่ ต้องทำแบบนี้นะครับก็ทำยังไงไล่นะครับพี่น้องก็ทาง กองทัพพม่าก็มาลุกลานเองนะครับก็ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงรัฐเมียวดีนะครับเหตุเกิดขึ้น ในรัฐเมียวดีครับพี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดผิดไปประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ